ครับเมนูวันนี้ครับ ไข่ทอด
โอ้
ไข่เป็ดเลี้ยงอยู่หลังวัดครับ
กินนะไม่ตั้งโต๊ะเลย
อันนี้ปลาทู เหลือจาก
พินเดี๋ยวจะพินเดี๋ยวจะพิน
เหลือจะเพี้ยนมาครับ
เอาวิ่งก่อน
แล้วก็อันนี้ทำตำน้ำพริกกะปิครับ แล้วปลาทูทอด เราข้าวผัด
ถ้าแกดังเนี่ยเขาจะว่าแกก็ว่าดังเลยนะ
โอ้โห
ขีดกระเทียม ไอ้เพื่อนมึงทำอะไรในป้ามัน
ฮะ
ทำอะไรในป้ามัน
นอนเหรอ
มันเป็นลมชักนะ
นั่นแหละ
เออเพื่อนเป็นลมชักคนเนี่ย อากาศร้อนพวก นอนอยู่ในป่ามัน มันกระเด็นนี่ว่ะ
เนี่ย เขาพัดลุยสวนนั่นน่ะ
ใส่นี่เอามันกระเด็น
ไม่ต้องใช่ไหม มันก็มาเพื่อทำกัน
แล้วทอดปลาทูครับ
เอาไหมฮัลโหล
สวนอะไร เราต่อไป
เอาเมนูบ้านๆครับ
ไหน ไม่ได้ไหม
นี่ ใส่มะเขือไปด่าเพิ่มเนื้อมา มะเขือพวงครับ นี่
มาไหมจะไปรับ
เขาเรียกมะเขือพวงหรอวะ
แม่ตั๊กมาก่อน
บ้านกูเรียกมะเขือละคร
มะเขือละครเลย
เออ
อันนั้นเอาไว้ลุยหน้าอันนี้โคกเลย ไข่ทอดไปซื้อมาแพงนี่ไม่หลด
แข็งนึง
ทอดไปครึ่งแข็งครับ
เราไปถึงแข็งครับ
ไหนต้มไข่ล่างหลังดิ
นี่
เรื่องอาบน้ำเลย
เนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้ป่าเนี่ย
ไวตัว
ครับ
น้ำมันแห้ง
เรียกอะไรวะ เคี่ยวไข่ดี มันเคี่ยวไข่ดี
ใช่ยัง
งอไปจิ๊กไปเอาร้อนนะ ครับ มาตื้อหนังอ่อนๆนะมึง
ตามมะเขือเลยครับ เอาเขือพวงตามไปเลย ให้เป็นเนื้อเดียวกันครับพี่
ออกหน้าออกตา
ได้แบบรุ่นมีหมดไป
โอ้ เดี๋ยวเนื้อที่แม่งเพียงมาพวกนั่นไป
เปรี้ยวหวาน มะนาวหรอวะ
เอ๋ ไม่เชื่อ
มะนาวมีไหม
ข้าวมันหนาวมันหนาว
ใครมันบล็อกไหนวะ
ยุงหลังอ่ะ
เอาเนื้อมา
มันกากๆมันไม่ต้องทำอะไรหรอก
โอ้
เปรี้ยวหวาน
ป้าเอานี่ไปหม้อไฟฟ้าลูกไปหม้อ
ผมรสใส่ไปอย่างกินนี่ใส่ยี่เลย
ใช่แล้ว
น้ำอุ่นครับน้ำร้อนเลยแหละไม่อุ่นหรอก เดี๋ยวแต่มันหนาว ให้ผมไปซื้อก่อน ให้ตาไปซื้อ กะปิครับ น้ำพริกกะปิ ไก่ทอดปลาทูทอด เนื้อทอดเนื้อแดดเดียวทอดครับ นี่ปลาทูแมว
ดูแมวไหนคนกิน
ไปตีตัวบ้านนี้แต่แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ไปเก็บไป
เนี่ยมันหนอน
แต่มันอุ่นต้องหน่อย
มันดุ ขันได้เห็นไหมครับ
เอ้ารออะไรกันเนี่ยใครไปซื้อมะนาวไอ้ตัง
แม่ตามมาดูสิป้า
อะไรตามมาเรื่องไหนกินเนี่ย
ไป ไปพี่นี่มี
อยู่ไหน
เฮ้ยไอ้ตัวลูกนกกระทิงนี่
โอ้สีสันมันจะมี
ออม
ครับ
ใส่ที่ป้า ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
นี่ครับ น้ำพริกกะปิ ขาดแต่มะนาวกำลังไปซื้อมะนาว
ทีสันหน้าตาเหมือนคนทำเลย
นี่ใส่พริกนิดเดียวยังเผ็ดป่ะ เนื้อทอด ข้าวผัด อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดี เสียงเขาเสียง มะนาวมาแล้ว แต่มะนาว เริ่มพิธีแล้ว เมนูนี้ครับเนี่ยเหลืองอยู่ด้านหน้า
ไปควันลูก
ไปไหน
ไปบ้านดิ
ไปไหน
มะนาว
บอกวันที่ เออ
มามา
ไม่ให้
มามา มา
วันอาถาก็ครับ
ตัวหน้าถ่ายจริง
ไหนลงไหมไหนว่าจะเก็บลงไหม จัดลงไหม
วันนี้เรื่องงานข้ามวันนี้ทำยังเหนื่อยเลยวันนี้ ทำงานคุ้มค่าแรงเลยวันนี้ รัดพันมันมา
จิ้ม โอเคผ่าน พอ
ชิมเองเอ
อะไรนะ นึกว่าอะไรแต่
ชิมเองเออเอง
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเมนูวันนี้ครับนี่ข้าวผัด
แหม
เนื้อทอด ปลาทู นี่
ชัดอยู่กล้องเดียว ตายแล้ว
โอ้ช้างลูกใหญ่ที่ช้างไม่ตามมาใช่ไหม
ดีครับผมเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับคลิปนี้ กินข้าวครับ